ห่างเสาหน่อย
นะ ย่านะ
เหยียบเลยเหยียบเลย
ย่านะ ย่านะ
เหยียบต่อเหยียบต่อ
ย่านะ
เหยียบต่อ
ครับได้ไม่เบิดเหยียบ
ตอนนี้เรากำลังมาเล่นรถเอ่อรถฟอร์มูล่า วันจิ๋วใช่ไหมครับ โอเค เด็กกี่บาทนะพี่
เด็กเด็กยี่สิบคนคนใหญ่สามสิบครับ
อ่าเราเล่นได้นานแค่ไหนครับผม
ประมาณเกือบสามนาทีแล้วครับ
อ๋อโอเคครับสามนาทีก็ถือว่านานครับ
เขาจะปรับชัก
น้องเดียเป็นไงบ้างหนูพร้อมไหม ครั้งแรกไหมคะ <laughs> ผมขึ้นขั้นไหนพี่ ผมขึ้นขั้นไหนครับ
เอาคันดำเลยครับ
โอเคครับอ่ะถือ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 แป๊บหนึ่งก่อน อ่ะเดี๋ยวกล้องมาเดียว
นะครับยังไง
โอเค ยังไงพี่อ่ะอ่ะนั่งได้พอดีพี่
เอาเอา เอาขาขวาเข้าขาขวาเหยียบครับ
ดิวครับยังไง
อ๋อโอเคครับ
ครับ
อันนี้ป่ะพี่ อันนี้ป่ะครับโอเคครับ
เอาเลยนะครับ
แล้ว
นั่งนั่งเลยนะครับ
อ่าแล้วผมเบรกกันไหนพี่
เบรกยกขาที่เหยียบไม่ได้ออกนะครับ
น้า
โอเค
น้าไป
แล้วอ่า
เหยียบเหยียบเลยครับเหยียบเลยครับ
ไม่ได้
แล้วมันเลี้ยวยังไงครับเนี่ย
แล้วหมุนหมุนหมุนซ้ายครับ
อ๋อหมุนซ้ายอย่างเดียว
ไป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 ด้านซ้ายนะครับ
โอเคอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับเดี๋ยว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 กลับเลยครับ
โอเคโอเคโอเคโอ้ มามามาเหยียบเลยเหยียบเลย
ไปไม่ได้
เร็วเร็วเหยียบคันเร่งเลย
อะ อ้าว ไปไม่ได้อ่ะ
เร็ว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 
อันนี้มา
มาแข่งกันเร็วเร็วเร็ว น้องเดียเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
เดี๋ยวนี้ยก ยกยกยกไปเหยียบไป เหยียบไปครับเหยียบไป
พี่ครับรบกวนพี่ถือกล้องให้ผมแป๊บนึงนะครับ โอเค เหยียบเหยียบเลยเหยียบเลยห่างๆหน่อยห่างๆหน่อย โอ้สนุกมากๆครับน้องเดียเป็นไงบ้างน้องเดีย
ยาน
ตื่นเต้นไหมเหยียบแรงๆเร็วๆเร็วๆนะครับสามนาทีนะครับอ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สามสิบบาท ห่างๆหน่อยห่างๆเสาหน่อยห่างๆเสาหน่อย
ยาน
ตีห่างเสาหน่อย
นะ
ห่างเสาหน่อย
ยานนะ
เหยียบเลยเหยียบเลย
ยาน
เหยียบเลยเหยียบเลยห่างเสาห่างเสา
เสาครับอย่าเบียดเสา
เร็ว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 โอ้แรงมากครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
อย่าเบียดอย่าเบียด
จะเบียดจะเบียดห่างๆกันหน่อยห่างๆหน่อย โอ้สุดยอดมากครับ ห้ามเบียดนะตีตีวงห่างไว้ตีวงห่างไว้
เอาห่างเสาเลย
มาเลยมาเลย
อย่าเบียดเสานะครับ
โอ้โห สนุกมากครับ
ยานอ่ะ
อันนี้มันบดแล้วยังพี่เนี่ย บดแล้วเนาะโอเค
พยายามอย่าอย่าอย่าโดดลงจากรถนะครับให้รถจอดนิ่งก่อนนะครับ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปต่อเหยียบให้บดไปเลย
ยานอ่ะ ยานอ่ะ
เหยียบต่อเหยียบต่อ
ยานอ่ะ
เหยียบต่อ
ครับได้ไม่เบิดเหยียบเหยียบไป
เดี๋ยวหลานสองคนเขาเรียกไปเลยเหยียบเหยียบไปเลยให้มันหมดเลยไปเลย
น่าเท่าเลยเหรอ
ดิวเป็นไงบ้างดิวน้องดิวสนุกมากชิลมากๆครับ
เหยียบเลยครับเหยียบเหยียบไปเลยระวังรถด้วย
อืม โอเค